รถพ่วงมาเต็มเลย นี่เบอร์ หินเต็มไม่คุมอยู่ จะหินคุมด้วยครับ นี่ไงรถพ่วงเต็มไม่เห็น ตรวจไม่เห็นเลยนะ
ว่ามันไปตัดทางเข้าออกบ้านเขามันหน้าบ้านเขาให้เขาเข้าออกตรงไหนล่ะถ้าเขาไปทำตรงนั้นอะ ตรงหน้าบ้านเขามันทำไม่ถูกหรอกตรงนั้นอะ
อืม อ่า
เพราะว่า แล้วเขาจะเข้าจะออกยังไงอะถ้าเกิดไปก่อสร้างตรงนั้นหรอพี่นึกภาพออกไหมเขาเข้าออกก็ไม่ได้ต้องให้เขาไปเข้าออกทางไหนในเมื่อที่ดินเขามันก็มีอยู่แค่นั้นอะ
อืม อืมใช่
ถ้าลองเป็นบ้านคนอื่นดูสิเป็นบ้านตัวเองดูสิ
อ่า
จะเดือดร้อนไหมล่ะมันก็เดือดร้อนกันทุกคนอะ
อ่าอ่า
เออ
ด่านตาชั่งเนี่ยครับควรที่มีความคิดเห็นยังไงที่มาตั้งแล้วสร้างความเดือดร้อนยังไงบ้างฮะ
ก็ถ้าเกิดตั้งอยู่ในเขตชุมชนอะแถวบ้านนี่ก็จะพังเละเทะไปหมดเลยค่ะ
อ่า
มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่พัง
อ่า
ถ้าจะบอกว่าไม่พังมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วรถ10 ล้อก็ต้อง วนลูปหาที่แบบ เข้าที่ออกของเขาเหมือนเดิมอะพี่
อ่า
ค่ะ
อืม
เพราะว่าขนาดนี้ไม่มีตาชั่งก็ยังเละ
อ่า
ถ้ามีตาชั่งเราจะขนาดไหน
อ่ากลายเป็นว่าแทนที่จะมาช่วยกลับ แย่กว่าเดิม
ใช่ค่ะ
อ๋อมันแย่ไงนะครับพอเขามาตั้งด่านตาชั่งแล้วกลายเป็นรถยังไงนะที่
มันรถเขาก็จะหลบหลีกออกไปอีกเส้นทางหนึ่งอะเส้นทางหมู่บ้านนะคะพี่
อ่าครับ
มันก็จะทำให้ถนน ในหมู่บ้านอะพัง
ครับ แล้วตรงนี้เขามาตั้งบ่อยไหมครับเนี่ย
ตรงนี้ก็มีมา นานๆครั้งนะคะ
อ๋อ
ที่เห็นแต่เขาก็จะปรับเปลี่ยนจุดไปเรื่อยๆ
ฮะ แล้วตอนนี้คือมันเดือดร้อนไหมตรงหน้าโรงเรียนครับ
ถ้าถามว่าเดือดร้อนยังไงถ้าเขามาตั้งตรงนี้นะก็เด็กนักเรียนก็จะรถเยอะมันก็จะวุ่นวายอันตรายด้วย
อืมโอเค
อันตรายจริงๆเพราะว่าบางทีรถอ่ะมันไม่ได้จอดแค่คันสองคันไงที่มันยาวถึงนู่นเลย
เออเออ
แล้วทีเนี้ย แต่ เวลาเลิกเรียน รถโรงเรียนก็เยอะอยู่แล้วเรามาเจอรถอันนี้อีกมันก็ยิ่งหนักไปกว่าเดิมอะค่ะ
อืมโอเค